กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโนนรัง จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านโนนรัง ตั้งอยู่ที่ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ผ้าไหมบ้านโนนรัง เป็นผ้าไหมทอมือ ที่เกิดจากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง โดยได้เรียนรู้และสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ที่อพยพมาจากจังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่เดิมการเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมทำกันในครอบครัว เพื่อเก็บไว้ใช้เองในครัวเรือน และใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานบุญประเพณี โดยเฉพาะใช้เป็นเครื่องไหว้ในประเพณีงานแต่งงาน
สวัสดีค่ะ ประจักษ์พลแสง เรารวมกลุ่มกันมาทำผลิตภัณฑ์ ผ้าไหม ก็มีลายดั้งเดิม ผ้าไหมลายกีบจบกมีขั้นนะคะ ผ้าไหมลายดอกลัง ได้โอท็อปนวัตที่4นะคะ หมู่บ้านปี 62 นะคะ
ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มของคนในหมู่บ้านโนนรัง เพื่อผลิตผ้าไหม โดยเริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อน การเลี้ยงไหม การทอ การย้อมสี โดยวัตถุดิบต่างๆ สามารถหาได้ภายในชุมชนทั้งหมด ทำให้เกิดการกระจายรายได้ภายในชุมชน